กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับกีฬานะครับผมเรามาดูความหมายของกีฬากีฬานะครับผม กีฬาเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่สามารถเล่นคนเดียวได้หรือเล่นเป็นกลุ่มได้ กีฬามีสองประเภท กีฬาประเภทลู่ และกีฬาประเภทลาน กีฬาประเภทลู่ หมายถึงกีฬาที่มีการแข่งขันบนลู่วิ่งหรือทางวิ่ง โดยใช้การวิ่งเป็นสำคัญ ตัดสินแพ้ชนะกันด้วยเวลา เช่น วิ่งร้อยเมตร วิ่งสี่ร้อยเมตร วิ่งแปดร้อยเมตร วิ่งผลัดสี่คูณร้อยเมตร เป็นต้น กีฬาประเภทลาน หมายถึงกีฬาที่มีการแข่งขันบนลานสนาม มีการตัดสินแพ้ชนะกันด้วยความไกลหรือความสูง เช่น กระโดดไกล กระโดดสูง ขว้างจักร ทุ่มน้ำหนัก เป็นต้น ภาพผนวกกีฬาแต่ละประเภทนะครับ งานวิชาพละศึกษาในการเล่นกีฬาทุกครั้งนักเรียนควรคำนึงถึงสิ่งใด ทำลงในสมุดวิชาครูพิเศษ แล้วถ่ายรูปส่งครูในกลุ่มส่งงานวิชาพละ โอเคครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนครับผม